สวัสดีครับ ผมโออีซูซุนะครับ วันนี้จะมารีวิว All New ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวมาไม่นานนี้เอง วันนี้ผมจะพามาพบกับตัว สี่ ประตูยกสูง Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power สีขาวมุก ตัวท็อปสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดๆเลย ของเครื่องพันเก้านะครับ เราดูภายนอกนะฮะ เราไล่มาดูตั้งแต่ด้านหน้า เกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับ กระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าใหม่นะครับ พร้อม daylight ในโคมเลยทีเดียว แล้วก็กันชนหน้าตัวใหม่ล่าสุด ดีไซน์ใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ ดูสวยงามมากเลยทีเดียว มีไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ มีไฟสปอตไลท์มาแล้วนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ ก็จะมีเราเห็นล้อแม็กซ์นะครับ สวยไหมครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว ลายใหม่ เออ ลายนี้สวยงามมากเลยนะครับ ขอบก้านชนขอบนะครับ ดูล้อนี่สวยงาม แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูนะครับ ด้านหลังบ้างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ด้านท้ายรถนะฮะ สังเกตดูฝากระโปรงท้ายออกแบบใหม่นะครับ จะมีเหมือนเป็นสปอยเลอร์ในตัวเลยทีเดียวนะครับ ฝากระโปรงท้ายออกแบบใหม่เลย เส้นสายนี่สวยงามจริงๆนะครับนะเห็นสันคมนะครับ มีลึกมีเว้ามีนูนออกมา โลโก้ ตัวนี้เป็นตัวท็อป จะเป็นโลโก้ Z Passive นะครับ มีเสาอากาศ shark fin อยู่ด้านบน นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในห้องโดยสารบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ Genius Entry นะครับ ผมมีกุญแจอยู่ที่ตัวอยู่แล้ว แค่สัมผัส นะครับ ด้านใน ก็จะเปิดล็อกทันทีนะครับ อ๋อภายในเปิดออกมาสวยมากครับ จะเป็นเบาะหนัง ปรับไฟฟ้า นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้า นี่ปรับไฟฟ้าได้หกทิศทาง ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ปรับเอนได้ เดินหน้าได้ นะครับ ปรับถอยหลังได้นะครับ ปรับขึ้นสูงได้นะครับขึ้นสูงลงต่ำ อ่านี่คือตัวเบาะดีไซน์สวย นะครับ ตัวเบาะนี่จะเป็นลายใหม่เลยนะครับ เบาะลายใหม่ สีดำเข้มซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาล เดี๋ยวขออนุญาต ขึ้นมาในห้องโดยสารนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบกับฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Push Start ด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด on นะครับ เปิด on กุญแจแล้ว
ชุมชนสัตหีบตลอดจนครู
นะครับ
ที่อยู่ในพื้นที่
จะมีที่หน้าปัดการ start โปรดเหยียบคลัตช์และเลื่อนเกียร์ไปตำแหน่ง N จากนั้น กดปุ่ม start มาตรวัดสวยงามฮะ เป็น ที เอฟ ที รุ่นใหม่ นะครับ ปรับได้หลายแบบ นะครับ ดูไปตามกันนะครับ มาตรวัดรุ่นใหม่สวยมาก ใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็คือระยะน้ำระยะที่บอกว่าน้ำมันเหลือ เท่าไหร่นะครับในถัง อันนี้ใช้เวลา เวลาที่ใช้ระยะทางที่ใช้ อัตราความเร็วเฉลี่ยระยะทาง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่แล้วก็เฉลี่ยให้ทริป A ทริป B นะครับ กดค้างเป็นศูนย์ นะครับ นี่คือมาตรวัดใหม่ <coughs> มาถึงที่เครื่องเล่น ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Isuzu Connect World ตัวใหม่ล่าสุดสำหรับตัวรุ่น Z Prestige นะฮะ รุ่นท็อป ของ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แล้วก็ สามพัน ซีซี ตัวนี้จะมาพร้อมให้เลยนะครับ สามารถ Connect World ได้ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ทั้งระบบ iOS และ Android ได้ นะครับ สามารถเล่น นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ระบบนำทาง Navigator Navi ไทย นะครับ Eco Function Media ต่างๆนะครับ สามารถรับวิทยุ นะลองดูเมนูตามกันไปนะครับ มีต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เพื่อลิงก์หน้าจอสมาร์ทโฟนขึ้นไปที่ หน้าจอเครื่องเล่นตัวนี้เลยนะครับ โอเค ตัว Isuzu Connect World เดี๋ยวเราจะมาพูดและเจาะลึกกันในคลิปต่อไปนะครับ อ่าอันนี้ก็มาดูฟังก์ชันต่อไปก็คือ Air เป็นระบบ Air Digital นะครับ เป็น Air Auto สามารถปรับอุณหภูมิ Air ได้นะครับ โดยการบิดหมุน เห็นไหมฮะ อ่า เหมือนแอร์บ้านเราเลย นะครับ นี่คือ Air Auto นะครับลองมาดูที่คันเกียร์นะครับ คันเกียร์มีหกเกียร์ คันเกียร์เข้าง่ายนะครับ มีหกเกียร์ นะครับ มันถามว่าแล้วเกียร์หกอยู่ตรงไหน เกียร์หกเหมือนกับเกียร์ถอยหลังเดิมนะครับ แล้วเกียร์ถอยหลังไปอยู่ไหนแล้วครับ อยู่ข้างเกียร์หนึ่ง นะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ข้างเกียร์หนึ่ง การเข้าเกียร์นะครับ การเข้าเกียร์ถอยหลังคือดัน ดันไปสุดนะครับ มันจะมีสปริงดันอยู่ จะมีเสียงดังเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าถ้าเกียร์หนึ่งก็เกียร์ปกตินะครับ เกียร์ถอยหลังนะครับ ดันดันไปปกตินะครับ เข้าง่าย เสร็จแล้วก็จะมีภาพ ขึ้นที่หน้าจอนะครับ เป็นภาพด้านหลัง ของตัวรถจะมี lane guide บอกด้วย เห็นไหมฮะอ่า ถ้าเราเข้าเกียร์ปกติมันก็จะตัดมาเล่นที่เมนูปกติของเรา นะครับ นี่คือชุดคันเกียร์นะครับ ตัวใหม่นะครับโอเคมีเครื่องเล่นนะครับ ที่พิเศษจอแปดนิ้ว แล้วก็จะมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วย สามารถรับโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ ปรับเสียงเพิ่มเสียง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนช่องคลื่นต่างๆ เปลี่ยนโหมด ดูหนังฟังเพลง ยู เอส บี iPod iPhone ต่างๆ นะครับ เปลี่ยนที่โหมดนี้ได้เลย เปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่นรับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ จะมาดูเครื่องยนต์กันแล้วครับ เป็นหัวใจหลักของตัวนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ตามผมมานะครับ อ่า แล้วมาถึงเครื่องยนต์แล้วครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุดออกแบบใหม่เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงบิดมา แรงบิดสูงสุดมาตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที นะครับ ถือว่าเป็นช่วงแรงบิดที่ เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูเรื่องของเทอร์โบ นี่ครับ เทอร์โบลูกใหม่ ออกแบบใหม่ เห็นไหมฮะ เทอร์โบออกแบบใหม่ เทอร์โบรูปแบบใหม่เลยนะครับ การเก็บห้องเครื่องยนต์ นะครับ เก็บได้ดี ผมเริ่มมาจากด้านนี้เลยนะครับ จะเป็นหม้อลมเบรกขนาดใหญ่ สิบ นิ้วนะครับ อ่า ระบบเบรก เอ บี เอส four Channel four Sensor พร้อมระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส นะครับ แล้วก็มี เอช เอส เอ ด้วย อ่า เราดูกันไปนะครับ ดูตามกันไปนะครับ อันนี้คอมเร็ว เครื่องยนต์ตัวใหม่นี้นะครับ น้ำหนักลดลง หกสิบ กิโล นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ lightweight เลย คือน้ำหนักเบา ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ มี หก เกียร์ด้วยกัน นะครับ อ่า อันนี้ขออนุญาตปิดนะครับ ก็ ท่านใดนะครับ อยากให้ผมโอนะครับ รีวิวตัวไหน อยาก ดูเครื่องยนต์ตัวไหนนะครับ รุ่นไหนทั้งนั้นผม สามารถรีวิวให้ทุกท่านได้ชมได้นะครับ ผ่าน เพจ อีซูซุ รุ่นใหม่ล่าสุด ราคา อีซูซุ แล้วก็โปรโมชั่น อีซูซุ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท อีซูซุ เซล นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า สอง สอง นะครับ โทรติดต่อ นะ ขอรับเงื่อนไขการจองโปรโมชั่นพิเศษได้ตลอดเวลา นะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปรีวิว ตัว อีซูซุ รุ่นใหม่ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ